เทคนิคดีๆในการต้มลูกเดือยมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เจ๊กุ้งเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทานลูกเดือยมากๆเลยค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ วิธีการล้างวิธีการต้มลูกเดือยนะคะ เดี๋ยวเข้าครัวกับเจ๊กุ้งเลยค่ะ ไปชมนะคะ วิธีการต้มลูกเดือยค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะ เทคนิคในการต้มลูกเดือยนะคะ ไม่ให้เหม็นสาบนะคะ แล้วก็เม็ดฟูน่าทานด้วยค่ะ เริ่มที่เทคนิคแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ ให้ดูวันผลิตและวันหมดอายุก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าผลิตไว้นานแล้วนะคะ เรานำมาต้มรับรองว่ามีกลิ่นเหม็นสาบแน่นอนค่ะ ควรเลือกลูกเดือยที่ยังใหม่อยู่นะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้ครึ่งถุงค่ะ เทคนิคแรกเลยก็คือการเลือกนะคะ ต้องเลือกให้ใหม่ไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดหลายๆรอบเลยค่ะ ล้างผ่านน้ำแบบนี้ละค่ะ แล้วถูให้ทั่วเลยนะคะ ให้เม็ดทรายของเขาหลุดไปเลยค่ะ เทคนิคที่สองนะคะนำลูกเดือยของเรานี่แหละค่ะ ลงไปแช่นะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะ ต่อเกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วนำลงไปแช่สิบนาทีเลยค่ะ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ รับรองไม่มีกลิ่นเหม็นอับเหม็นสาบแน่นอนค่ะ หลังจากครบกำหนดแล้วนะคะ ก็นำไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ไปดูวิธีต้มกันเลยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เติมน้ำให้มากกว่าลูกเดือยนะคะ หนึ่งเท่าเลยค่ะ อีกเทคนิคนึงนะคะ ให้ใส่ใบเตยลงไปค่ะ นอกจากไม่เหม็นอับเหม็นสาบแล้วนะคะ ยังหอมน่าทานอีกละค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเลยนะคะ ปิดฝาต้มให้เดือดค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ ตักฟองออกค่ะ แล้วเปิดฝาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ล้นนั่นเองค่ะ หลังจากต้ม ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วปิดฝาพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาพักไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเติมน้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็นำไปต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่ากับว่าเราใช้เวลาในการต้มสองครั้งนะคะ ต้มต่อนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าเขานิ่มหรือยังค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันมาใช้ได้แล้วนะคะ เทออกเลยค่ะ แล้วก็ผ่านน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ รับรองว่าไม่เละและฟูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ลูกเดือยฟูๆนุ่มๆไว้ทานแล้วล่ะค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ลูกเดือยน่าทานแล้วนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ รับรองว่าไม่มีกลิ่นเหม็นอับแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ